โอเค welcome to คำนี้ดี Masked Edition
<laughs>
<laughs> ตอนนี้เราใส่หน้ากากจัดรายการกันอยู่นะครับ คนที่ติดตามดูบน
ค่ะ
YouTube คงจะเห็นอยู่แล้วว่าเราปิดบังหน้าตานะครับ แล้วก็โผล่แต่ลูกตาเท่านั้น
อืม
แต่ว่าคนที่ฟังเป็นพอดแคสต์ผมไม่แน่ใจว่าเสียงที่คุณได้ยินอยู่มันจะเปลี่ยนไหมอะ
ใช่ quality อาจจะ drop ลงนิดหนึ่งไหมคะ
เออไม่รู้ไม่รู้ Can you tell? If you can tell, just let us know.
Yeah.
And is that annoying or is that too like hard to hear
อือฮึ
or understand? Just please let us know, okay? ก็ฝาก feedback กันหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าใส่หน้ากากแบบนี้แล้วเสียงยังโอเคอยู่หรือเปล่า
อืม
แต่ว่าเราก็คงจะต้องทำเนื่องในช่วงนี้เพราะว่าเราอยากจะ make sure ว่าเรา
Stay safe.
ไม่ แพร่เชื้อต่อๆกันไปนะครับ
ค่ะ
โอเค มันกลายเป็น new normal ไปแล้วเนาะ
อืม
Okay, and if you're watching our show, this episode right now on YouTube, please check if you're subscribed to this channel already, because this might not be what you have already subscribed to,
อือ ฮึ
but it's something that YouTube just suggested. So because this is our new channel.
Yeah,
ซึ่งมันคือ
exactly. KND Studio.
KND ก็คือคำนี้ดีนั่นเองนะครับ
อือฮึ
KND เป็น channel ใหม่ของเราซึ่ง The Standard Podcast ที่เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับภาษาอังกฤษหรือจัดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
อือฮึ
จะอยู่ที่ KND Channel ตรงนี้นะฮะ ใครชอบเนื้อหาแบบนี้ที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษด้วย ให้คุณได้อยู่กับภาษาอังกฤษ แล้วก็เรียนรู้ศัพท์สำนวนกันตลอดเลยนะครับก็ติดตาม
อืม
Channel นี้แล้วก็ฝาก subscribe ฝากแนะนำเพื่อนๆ ฝากแชร์ด้วยนะครับ ถ้าสมมติเกิดเป็นคนที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เราไปเจอบทความที่น่าสนใจจาก lifehack.org, is that right?
อืม Yeah. .org. Yeah.
.org, yes. มันเป็นสิ่งที่หลายๆ คนฟังว่าอาจจะงงๆนะ เพราะว่า
ค่ะ
เราอะอยู่กับการสอนคำสอนหรือว่าคำแนะนำเป็น advice ที่ทุกคนพูดหมดเลย <coughs> ว่า
อืม
be yourself.
อา
What do you think about that advice?
I mean,
Just be yourself.
it's a very neutral advice.
Yeah.
For me, I feel like it's a fluff. Like, when the person doesn't know what other advice to give, they just give it to us like, oh, just be yourself, you'll be fine.
<laughs>
But then being myself might not always be the <laughs> best solution, you know?
Uh-huh. Uh-huh. But it's the best that you can afford at the circumstance, right?
Yeah. Yeah. Yeah.
Because you cannot be other people.
Yeah.
You just have to be yourself.
Yeah. If you're other people, it's like you're faking it. So it's sometimes it doesn't work.
อ่า ก็จริงครับ
อืม
เช่นสมมติตอนที่เรากำลังจะแบบไปเดทแรกสมมติว่า what should I do because I like her so much, I like him so much, and I don't know if he or she is gonna like me.
อา ค่ะ อือฮึ
What should I do?
อืม just
You might say
I'm gonna say just be yourself.
Yeah. อือฮะเพราะฉะนั้นถามว่ามันเป็นคำแนะนำที่แย่ไหม
อื
มันก็ไม่ได้แย่นะ
อืม
มันไม่ได้แย่แต่ว่าในบางบริบทแล้วกัน บทความนี้บอกว่า why be yourself is advice you shouldn't truly believe
อืม
เพราะฉะนั้นเขากำลังจะบอกว่าการเป็นตัวของตัวเองไม่ได้ดีเสมอไปนะ
อืม ใช่ค่ะ
มาดูครับว่าเขาพูดว่ายังไงบ้าง
โอเคเขาเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าเขาบอกว่า we often hear the advice be yourself when it comes to personal and professional situations, but how much should we really show our true colors?
Show our true colors ก็คือเปิดเผยให้คนเห็นสีสันอันแท้จริงของเรานะครับว่าจริงๆเราเป็นคนสีอะไรประมาณนั้นเนาะก็คือยังไง
อืม ค่ะ อืม ก็คือแบบ
แบไตไปหมดเลย
อืม
ว่าเราเป็นคนยังไงไม่เก็บไม่กักนะครับแสดงความเป็นตัวเองออกมาเต็มที่ไม่มีปิดบังนั่นคือคำว่า
ใช่แล้ว อืม
show our true colors นะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าการ คำแนะนำที่บอกให้เป็นตัวของตัวเองเต็มที่เนี่ยคุณต้องคิดนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะเป็นตัวของตัวเองมากแค่ไหน how much should we really show our true colors เพราะฉะนั้นเขามีข้อสังเกตว่า
อือฮึ
the risk of being yourself
อืม
นะครับ มันก็มีอันตรายเหมือนกันนะกับการที่เราจะเป็นตัวของตัวเองเต็มที่มีอะไรบ้างข้อหนึ่ง
ใช่ค่ะ อือฮึ Losing credibility with others.
เขาว่า credibility แปลว่า
เหมือนอะ credibility ให้นึกถึงคำว่าแบบเครดิตอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะง่ายๆเลย credibility คือความแบบความน่าเชื่อถือความน่าไว้วางใจของเราเอง
สถานการณ์น่าจะเป็นประมาณที่สมมติว่า
อืม
ถ้าคุณต้องทำงานร่วมกับคนอื่นนะครับแล้วคุณแสดงความเป็นตัวตนออกมาทั้งหมดเลย
ค่ะ
be yourself เพราะฉะนั้นต้องไม่แอ๊บอะไรเลยนะครับต้องเต็มที่เลย
<chuckles> ค่ะ
บางครั้งอาจจะหมายถึง โอเค being yourself means being transparent in your thoughts and even worries นะครับคำว่า
อือ ฮึ
transparent ก็คือโปร่งใส
อืม
แสดงให้เห็นหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะเป็นตัวของตัวเองโดยที่คุณไม่ปักลิมิตไว้เลยนะว่าจะเป็นตัวของตัวเองมากแค่ไหนบางครั้งมันหมายถึงการที่จะต้องแสดงความคิด
ค่ะ ทุกอย่างเลย
และหรือความกังวล
อา
ถูกไหมทุกอย่างออกไปซึ่งเขาบอกว่าตรงนี้ it can have a negative effect on morale
Morale นี่คือ
morale มันคือขวัญและกำลังใจอย่างสมมติว่าถ้าสมมติเกิดทำงานเป็นทีมนะครับการที่
ค ใช่ค่ะ
เราได้ <coughs> รับสมมติไปประกวดแข่งขันแล้วเราชนะมาอันนี้คือ boost morale
อืม อา
ทำให้ขวัญและกำลังใจของทีมดีว่าเฮ้ยพวกเราเก่งว่ะ
ค่ะ อืม
เราสามารถ ชนะร่วมกันได้ as a team
อือฮึ
นี่คือเป็นการ boost morale
ค่ะ
ตรงข้ามก็คือมันจะไปทำให้ morale ของทีมตกต่ำลงถ้า เราเป็นตัวของตัวเองเต็มที่โดยการบอกไปหมดเลยว่าเรากลัวอะไรเรากังวลอะไรเขาว่าอย่างนี้นะ
อืม ค่ะ
Do you agree with this statement?
Well ก็อาจจะจริงประมาณหนึ่งนะคะคือบางทีแบบพูดเยอะเกินไปหรือว่าบอกความกังวลไปทุกอย่างแล้วทำให้แบบคนอื่นเสียกำลังใจไปด้วยประมาณนี้
บอกว่า if we choose to show our true feelings
อือฮึ
that might involve fears
อืม
and revealing your fears to others can lead them to lack confidence in you.
อา ก็เหมือนกับเป็นการที่สมมติเรา stay true to our feelings ใช่ไหมคะแล้วเราบอกไปเลยว่าเฮ้ยเรากลัวสิ่งนี้มากเลยนะแบบโอ๊ยพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็แบบโชว์ความกังวลออกไปใช่ไหมคะก็แบบอาจจะทำให้คนอื่นรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเราอืม
สมมุติเรากำลังต้องทำงานกับลูกค้า
ค่ะ
ต้องทำงานให้ลูกค้า
อืม
แล้วเราก็ เป็นตัวตัวเองเต็มที่เลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือกลัวก็ต้องบอกไปสิว่ากลัว แสดงออกไปสิว่าเรากลัวเรากังวลอะไร
อืม ค่ะ
บางครั้งมันอยู่ที่เฮ้ยเราจำเป็นต้องพูดและแสดงสิ่งเหล่านี้ไปตลอดเวลาหรือเปล่า
อืม
การที่เราไม่พูดออกมาไม่ได้แปลว่าเราโกหกนะ ถูกป่ะ
ค่ะ
มันอาจจะแปลว่าเราต้องรู้ว่านี่ใช่เวลาไหมที่เราควรจะมาแสดงความกังวล
อืม
แสดงความไม่มั่นใจ เพราะว่าบางครั้งการทำงานร่วมกับคนอื่น แปลว่าเราต้องสร้างความมั่นใจ
อือฮึ
ให้กันและกันนะครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าอ่ะ as a manager ถ้าเกิดคุณเป็น manager นะ if you make a decision but mention your fear for the outcome
อืม
while being honest about it, there's a danger that a lack of confidence will prevail in your team.
Prevail
Prevail คืออะไร
Prevail คืออะไร
Prevail ก็คือมันมีอำนาจเหนือ
อืม
ก็คือแสดงว่า ไอ้ความ
อา
lack of confidence เนี่ยมันจะทำให้ทั้งทีมมีความรู้สึกหวั่นไหวไปด้วย
อืม
prevail มันคือไป overcome
เหมือน overwhelm ประมาณหนึ่งด้วยไหมคะ
ถูกปะ อือฮึไปมีอำนาจเหนือ
อืม
นะครับ ก็คือจะทำให้ทั้งหมดเนี่ยรู้สึก เสีย self กันไปหมดเลยว่าเฮ้ยเราจะทำได้จริงปะวะเพราะว่าขนาดหัวหน้าเรายังไม่มั่นใจเลยอะหัวหน้าเรา
อา ยังกลัวยังอะไรเลยค่ะ
ยังป๊อตเลยอะเพราะฉะนั้นแบบเฮ้ยลูกทีมของคุณไม่รอดนะครับ ถ้าเกิดคุณป๊อตซะก่อน
อืม
อันนี้ในฐานะของหัวหน้าทีมนะ
อือฮึ ค่ะ
ข้อต่อไปนะครับของการที่เราเป็นตัวของตัวเอง มากๆเยอะๆ 100% เนี่ยคือยังไงครับ
อืม เขาบอกว่า you create a fixed mindset rather than a growth mindset
สองคำนี้เชื่อว่าคุณผู้ฟังคำนี้ดีจะรู้จักนะครับ
ค่ะ
พูดง่ายๆคำว่า fixed mindset ก็คือเชื่อว่าอะไรมันเป็นยังไงมันต้องเป็นอย่างนั้นตลอด เช่น
อืม
เราเกิดมาฉลาดแค่เนี้ย
เราก็จะฉลาดแค่นี้
จนตาย หรือว่าคนที่
ค่ะ
เป็นคนเลว
อืม
ยังไงก็เลว
อือฮึ
คนที่ขี้เกียจ ยังไงก็ขี้เกียจ
ค่ะ
คนที่ไม่เก่งยังไงก็ไม่เก่งนั่นคือ fixed mindset
อืม
แปลว่าคุณไม่เชื่อใน improvement ของอะไรเลย
อือฮึ
คุณไม่เชื่อว่าพยายามแล้วจะดีขึ้น คุณไม่เชื่อว่าเปลี่ยนแปลงแล้วจะมีอะไรที่มันดีขึ้น นั่นคือ fixed mindset ตรงข้ามคือ
อือฮึ
growth mindset ก็แปลว่าคุณเชื่อว่าเฮ้ย
อืม
nothing is set in stone, you can always improve, you can always get better,
อืม And like evolve from it. Yeah.
right? ก็คือนั่นคือคำว่า growth mindset นะครับแล้วการที่เราเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เป็น fixed mindset ยังไงครับ
Well การที่เราเป็นตัวของตัวเองใช่ไหมคือเขาบอกว่า by sticking to being yourself you're hindering your growth and staying in your comfort zone ก็คือจะทำให้เราแบบ hinder ก็คือเขาเรียกอะไร กด growth ของเราแบบไม่ยอมให้เรา evolve หรือว่าพัฒนาอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็แบบ staying in your comfort zone ก็คืออยู่แค่ในโซนที่เรารู้สึกแบบสบายใจจะไม่แบบยอมทำอะไรอย่างอื่นเลย
อืม อืม เพราะหลาย ๆ ครั้งการที่เราเป็นตัวของตัวเองอ่ะมันจะ เหมือนกับเป็นการบอกว่าฉันรู้จักตัวเองดีแล้วว่าฉันเป็นคนอย่างนี้
อืม
เพราะฉะนั้นฉันก็จะทำเฉพาะในส่วนที่ฉันคิดว่าเป็นตัวของฉัน
อือฮึ ฉันทำได้อืมๆ
แต่คำถามคือคุณรู้จักตัวคุณเองดีขนาดนั้นแล้วจริงเหรอ
ค่ะ
เออ ถ้าสมมติเกิดคุณคิดว่านี่คือฉัน แล้วมันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อืม
นั่นก็คือ fixed mindset อย่างหนึ่งนะ
อือฮึ
ถูกไหม ก็คือสมมติเราเชื่อว่าเราเป็นคนโง่เลขอะสมมติ ซึ่ง I'm so guilty of this
Me too.
<laughs> เราคิดว่าเราเป็นคนโง่เลข เพราะฉะนั้นเราจะไม่แตะอะไรที่เกี่ยวกับเลขเลย
ใช่อืม
which also again guilty
Which is not good. <chuckles>
เออ แต่นั่นอาจจะหมายถึงว่าคุณปฏิเสธในการที่คุณจะได้พัฒนาหรือเปลี่ยนแปลง
อือฮึ
เพราะเอาจริงๆนะ เจอหลายคนอ่ะอย่างเช่นเรื่องภาษาอังกฤษละกันนะครับหลายๆคนจะมีความรู้สึกว่าฉันโง่ภาษาอังกฤษ
อืม
เพราะว่าโง่ตั้งแต่เด็ก เกรดแย่ตั้งแต่เด็ก
อือฮึ
นั่นคือ fixed mindset แล้วใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้คุณรู้สึกว่า งั้น ฉันพูดเลยว่าฉันโง่อังกฤษ
อืม
งั้นฉันจะไม่พยายามเรื่องนี้แล้วกันเนาะ
อืม
มันเหมือนกับเสียโอกาสนะ
อืมใช่
เสียโอกาสที่เราจะได้พัฒนา เพราะว่าผมพบว่าความถนัดเรื่องภาษามันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ตอนเด็กๆที่เรารู้สึกว่าเราโง่อังกฤษ เพราะว่าเราอาจจะเจอครู อาจจะเจอหลักสูตร อาจจะเจอกับอะไรต่างๆ ที่ สมมุติว่าเราไปเรียนไปสอบมาแล้วเกรดเราแบบ1หรือ2ตลอดเวลา C หรือ D ตลอดเวลา
อือฮึ
แต่พอโตขึ้นปั๊บเราไม่ได้ถูกวัดผลด้วยระบบนั้นแล้วนะ มันถูกวัดผลด้วยการที่สมมติเราไปดูซีรีส์เราไปดูหนังแล้วเรารู้สึกสนุก แล้วเราก็ไปค้นคว้าหาความรู้
อืม
นี่ไงตอนโตขึ้นคุณจะรู้สึกว่าภาษาอังกฤษคุณเก่งกันเยอะเลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยมันมีหลายอย่าง
อืม
คุณการที่เราเป็นตัวของตัวเอง อย่าให้มันแปลว่าเราเชื่อว่าตัวเองเป็นอย่างนี้และจะไม่มีวันเปลี่ยน และจะไม่มีวันดีขึ้น
อือฮึ
ไม่มีวันแก้ไขอะไรได้
ค่ะ
ซึ่งถ้าสมมติเกิดคิดอย่างนั้นนะมันจะน่าเสียดายมาก
อืม
และถ้าเกิดคุณใช้เหตุผลว่า ก็เพราะฉันรู้ไงว่าฉันเป็นคนยังไง ก็เพราะฉันรู้ไงว่าฉันไม่เก่งเรื่องนี้ฉันไม่แตะอีกแล้ว
อืม
เออมันเสียโอกาสในการพัฒนา
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจเขาบอกว่า there's a chance you could make bad decisions
อืม By being yourself.
อือฮึ
Wow.
อือฮึ
อืมเขาบอกว่า acting by your values is important, but sometimes this will lead you to make choices based on emotions rather than true information and data. ก็เหมือนอารมณ์ประมาณ
อืม
fix ต่อจาก fixed mindset ใช่ไหมคะว่าแบบเออเราคิดว่าเราทำได้แค่นี้เราก็จะทำแค่ในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้อืม
อืม อือฮึ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันยังเกี่ยวข้องกับเรื่อง past experience ด้วยเนาะเช่นสมมติว่าถ้าเราจะไม่ทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
อืม ค่ะ
based on สิ่งที่เราเคยเจอมาคล้ายๆกันในอดีต
อืม
แล้วก็รู้อยู่แล้วว่า ไม่ใช่หรอก เพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์เลวร้ายกับเรื่องนี้มาก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ
เราก็จะไม่เปิดใจ แล้วก็จะไม่ลองในสิ่งที่มันอาจจะนำเราไปสู่ความสำเร็จได้นะ
อืม
อีกครั้งครับก็คือเป็นการเสียโอกาส โดยเราเบสมันอยู่บนสิ่งที่เราเคยเจอมาในอดีต
อืม
ความล้มเหลวในอดีต ก็คือความล้มเหลวในอดีตนะ
ค่ะ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าในอดีตใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้มันเป็นปัจจุบัน แล้วก็ในพรุ่งนี้มันจะเป็นอนาคตนะ ความล้มเหลวที่เคยเจอมา ไม่แน่วันนี้มันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่มันเราทำสำเร็จก็ได้
อือฮึ
หรือมันอาจจะพาเราไปในเส้นทางใหม่ ๆ
ค่ะ
ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราบอกว่าฉันเป็นตัวของฉันเอง แล้วฉันก็จะไม่เลือกทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพราะว่าฉันเคยเฟลมาแล้วในอดีต เป็นการตัดโอกาสของตัวเองอย่างน่าเสียดายอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะบทความเสนอมาอย่างนี้
ใช่แล้วค่ะ
how to be effectively authentic and sincere
อืม
เราจะเป็นตัวของตัวเองที่แท้ทรูอย่างไรดีนะครับ
ค่ะ
ก็คืออันแรกคำนี้ชอบมาก timing and relevance
อืม
แปลง่ายๆก็คือ
กาลเทศะใช่ไหม
ใช่ timing มันคือจังหวะที่เหมาะสมถูกไหม
อืม
relevance ก็แปลว่ามันเกี่ยวความเกี่ยวข้องความสำคัญ
อืม
นะครับ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างมันมีต้องดูว่าตอนนี้มันใช่เวลาไหม หรือมันเกี่ยวไหม ง่ายๆเลยก็คือ ถ้าสมมติเกิดเราอยากเป็นตัวของตัวเอง เราต้องดูว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่เนี่ยมันคืออะไร เพราะประโยคนี้ก็ชอบมากเหมือนกันนะครับเขาบอกว่า
อือฮึ
when we are being ourselves, we are essentially what?
Self promoting <chuckles>
เอออ่ะอ่านให้ฟังอีกครั้งนะครับ When we are being ourselves,
อืม
we are essentially self-promoting.
โปรโมตตัวเองเหรอ
ก็คือเวลาที่เรากำลังบอกว่า ฉันเป็นตัวของฉันเอง
อืม
นั่นคือแสดงว่าคุณกำลังแสดงความเป็นตัวเองของตัวเองอยู่
อือฮึ
คุณไม่ได้สนใจว่าตอนนี้ what needs to be done,
อืม
you just want to tell the world who you are.
อา Oh, I see.
เหมือนเป็นการแบบหมกมุ่นกับตัวเอง แทนที่จะไปแบบเฮ้ยตกลงเรากำลังทำอะไรอยู่วะ
อืม
เออ ถูกไหม
ค่ะ
เออ ก็ and that can sometimes deflect from the task at hand.
อืมก็เหมือนกับ shift ความสนใจหันเหความสนใจ
อืม
จากที่เราแบบตั้งใจจะทำอย่างงี้อยู่แต่พอเราแบบเป็นตัวของตัวเองมันแบบเอาตัวเองเด่นเสียงั้น
อืม
ประมาณนั้นไหมคะ
เพราะฉะนั้นมันคือไม่ใช่เวลา
อืม
บางครั้งมันไม่ใช่เวลาในการที่จะมาดูว่าคุณเป็นคนยังไง แทนที่จะดูว่าจริง
ค่ะ
ๆ งานเนี้ยต้องทำยังไงให้สำเร็จ
อือฮึ
นะครับ So make sure your timing is in line with your aims and question.
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นตัวของตัวเองให้ถูกจังหวะนะครับ Ask yourself if what you're saying is a benefit to the job.
อื ม
ไอการที่บอกว่าฉันเป็นคนอย่างนั้น ฉันเป็นคนอย่างนี้ ฉันจะต้องอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้ มันเกี่ยวไหมจริง ๆ กับสิ่งที่เราต้องทำให้สำเร็จในเวลานั้นนะครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้น timing and relevance
อืม
อันที่สองคือเขาบอกว่า
Don't get personal.
คำประโยคนี้แปลว่าอะไร
ก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ <chuckles> อย่าไปเปิดเผยมากอย่าไปใกล้ชิดอะไรขนาดนั้นไหมคะ
อือหือ อือหือสมมติว่าถ้าเกิดพี่กับน้องจีทำงานด้วยกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
If we get personal,
อืม
it means what, for example?
It means, well, we might be talking about like personal lives or like personal problems.
อือหืออือหือ อือหืออือหือ
อือหือเรื่องอะไรที่แบบมันมากเกินไป
ครับเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเข้าใจได้นะ เวลาเรา get personal, maybe you wanna break the ice.
อืม Yeah.
Break the ice ก็คือเราอยากจะ
สร้างความคุ้นเคยแบบสนิทกันมากขึ้น
เออ ใช่ คนที่ไม่สนิทกันเราอยากให้แบบเฮ้ยทำยังไงให้เราสนิทกัน
อืม
มันอาจจะทำให้แบบว่าทำงานด้วยกันได้ดีขึ้นนะ We want to break the ice basically, but and also we want to like bond
อือ หือ Yeah. อือหือ
with whoever we are working with.
Yeah.
เราต้องการจะ bond bond มันคืออะไรครับรู้สึก
บอนคือสร้างความแบบ
ผูกพันน่ะ
Yeah,
เออ สร้างความสนิทสนมผูกพันกันนะครับเราอยากจะ
ใช่ค่ะ
bond เราอยากจะ break the ice แต่มันอาจจะ backfire
อือหือ
ก็คือแทนที่การสมมติว่าพอมาเจอหน้ากันปั๊บแล้วบอกหมดเลยว่า
อือหือ
ฉันเป็นคนอย่างนี้ ฉันเจออะไรมาโน่นนี่นั่น
อืม
อีกคนหนึ่งเขาอาจจะรู้สึกว่า this is too personal,
Yeah.
I'm not asking for this information and
TMI อย่างงี้เปล่าคะ
TMI TMI คืออะไรครับ
Too much information.
ใช่ เคยเจอคนแบบนี้ไหม
ค่ะ
เคยไหม
บ่อยเลยค่ะ
คือแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งสนิทกันขนาดนี้ก็ได้นะ
อืม
หรือบางทีเล่าเรื่องบางอย่างแล้วมันแบบ awkward
อืม yeah.
เออเล่าเรื่องบางอย่างที่แบบเรื่องอย่างเงี้ยมันต้องคุยกับคนที่สนิทกันสักพักหนึ่งแล้วเนาะ
อือฮึ
เราค่อยมาแชร์กันอะเออแต่เราต้องการเป็นตัวของตัวเองไง
ใช
เออ <laughs> I want to be myself, so again, you're self promoting.
่ อือฮึ
อืมแล้วมันอาจจะอย่างที่บอกครับทำให้บางคนรู้สึก awkward นะครับ and it might come across as trying too hard.
อืมก็คือพยายามมากเกิน
คนที่ try too hard นึกออกไหม สมมติว่าเป็นคนที่แบบพยายามเหลือเกินที่ทำให้คนอื่นเห็นว่าเขาเป็นคนที่ friendly
อือฮึ
หรือเป็นคนแบบ funny ตลกนะ ก็พยายามจะปล่อยมุก you're trying too hard.
อืม Yeah.
เออคือเราไม่ต้องยิงมุกรัวขนาดนั้นก็ได้ แต่คุณต้องแบบหาจังหวะให้เจอในการปล่อยมุกเด็ดๆเออ
อือฮึ
นั่นคือสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับคำว่า try too hard นะ
ค่ะ
คือมันเหมือนกับคนที่ try too hard คือคนที่แบบยิงกราด โดยไม่เล็งเป้าอะครับ
อืม
แทนที่เราจะแบบเล็งดีๆ แล้วก็ใช้กระสุนอย่างประหยัดเนี่ยแล้วยิงปั้งแล้วมันได้ผลเลย
Efficiently. <chuckles>
Yeah, that's more efficient, that's more impressive.
Yeah.
เออถ้าสมมติเกิดคน try too hard เนี่ย เราจะรู้สึกเหลือเกินว่าแบบเป็นอะไรมากไหมเนี่ย
อืม
กลัวคนอื่นไม่รู้เหรอว่าเป็นคนอย่างนี้ ซึ่งนั่นอาจจะนำมันจะ backfire แทนที่คุณจะรู้สึกบอนคุณจะรู้สึกว่า ขออยู่ห่างๆคนนี้หน่อยได้ไหม
ใช่ค่ะ
มันจะเยอะเกินไป so you're getting too personal
อือฮึ
ใช่ไหมครับ ประเด็นบางอย่าง ถ้าสมมุติเกิดเพิ่งรู้จักกัน อย่าเพิ่งเปิดเผยไปทั้งหมดนะครับ so don't disclose too much แบบ
Information. <chuckles>
information about yourself or even emotion
อืม
ไม่ใช่ว่าบอกทุกคนตลอดเวลาว่าเรารู้สึกยังไง
อือฮึ
โดยไม่แคร์เลยว่าเรากับเขาสนิทกันมากแค่ไหน
อือฮึ
คำว่า disclose ก็คือเปิดเผยนะครับไม่ปกปิดอะไรเลย นั่นคือ disclose ใช่ไหมครับอ๋อเพราะฉะนั้นนั่นคืออาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของการต้องระวังในการที่จะแสดงความเป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ
ว่าไม่ใช่ว่ากับใครที่ไหนแค่ไหนก็ได้
อือฮึ
แต่ว่าอย่างที่บอกคุณน่าจะลองใช้กระสุนที่มีอย่างฉลาดนะครับ แล้วก็อย่ายิงกราด เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ผลที่ได้มันอาจจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราอยากได้ก็ได้ครับ สรุปศัพท์วันนี้มีมากมายครับน้องจีครับ มี 10 กว่าคำเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
อืม Show true colors.
แสดงตัวตนที่แท้จริงออกมานะครับ show true colors
Credibility.
ความน่าเชื่อถือความน่าไว้วางใจนะครับ credibility
Transparent.
มองผ่านไปเลยได้ง่าย โปร่งใสมองทะลุนะครับ คือ transparent
Morale.
morale แปลว่าขวัญและกำลังใจนะครับ morale
Prevail.
มีอำนาจเหนือกว่าหรือว่าได้รับชัยชนะนั่นเองนะครับ prevail
อืม Fixed mindset.
ทัศนคติแบบที่ว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้แล้ว มันต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไปนะครับ fixed mindset ตรงข้ามกับ
Growth mindset.
ซึ่งก็คือความคิดที่ว่าทุกอย่างยืดหยุ่น ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงและเติบโตพัฒนาไปข้างหน้าได้
อืม
แล้วก็มันเป็นความรู้สึกของการเชื่อในศักยภาพของการพัฒนาของคนเรานะครับ นั่นคือ growth mindset ครับ
Hinder.
แปลว่าไปขัดขวาง ไปกีดกันปิดกั้นเป็นอุปสรรคนะครับนั่นคือ
อือฮึ
hinder
Timing and relevance.
ก็คือกาลเทศะนะครับ timing and relevance
Deflect.
หันเหความสนใจนะครับ deflect
Disclose.
หมายถึงเปิดเผยนะครับ disclose
Bond.
ผูกพันรู้สึกสนิทสนมกันนั่นคือ bond
To come across as.
ก็คือถูกคนอื่นมองว่าเป็นอย่างไรนะครับ
อือฮึ
to come across as
Break the ice.
break the ice ก็หมายถึงว่าจากคนที่ไม่รู้จักกันนะครับ รู้สึกว่าเอ้ยน้ำแข็งถูกหลอมละลายไปแล้ว แล้วก็เริ่มรู้สึกพร้อมที่จะสนิทสนมกันขึ้นมานะครับ
อืม สนิทสนม
break the ice
Backfire.
backfire ก็หมายถึงว่าเราคิดว่าผลจะเป็นอย่างหนึ่ง แต่ผลกลับกลายเป็นตรงกันข้าม แล้วก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายบางอย่างขึ้นด้วยนะครับ นั่นคือ backfire คุณผู้ฟังครับฝากกดติดตาม channel ใหม่ของเราด้วยนั่นก็คือ KND Studio เป็นช่องของคำนี้ดี ซึ่งในช่องนี้จะมีอะไรบ้างครับน้องจี
ช่องนี้ก็จะมีพอดแคสต์หรือว่ารายการต่างๆ ที่จัดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
หรือเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ
ใช่ใช่ใช่ก็จะมีทั้งรายการคำนี้ดีคำนี้จี English at Work มีอะไร อีกไหมคะพี่แม็กใช่ค่ะ
We need to talk แล้วก็ episode ต่างๆหรือว่ารายการใหม่ๆ ที่ตอนนี้เรากำลังปั้นอยู่นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกถ้าเกิดคุณสนใจและชอบภาษาอังกฤษนะครับ
อืม อือหือ
อยากเรียนรู้อยากเสพคอนเทนต์เป็นภาษาอังกฤษติดตาม KND Studio จาก The Standard Podcast นะครับ